อยู่บ้านนะคะ ทั้งวันนะคะ แต่ยังหารายได้ไม่ได้สักทีนะคะ ไม่มีเวลาเพราะไม่เคยกันเวลาให้สิ่งสำคัญเลย อันนี้เป็นสิ่งที่แม่บ้านหลายๆคนเจอนะคะ เพราะคำว่าแม่บ้านนะคะ ได้ทุ่มเทการงาน ความรับผิดชอบไปอยู่ที่งานบ้านหมด จนลืมความเป็นตัวเองไปเลยนะคะ จนลืมงานที่ตัวเองอยากที่จะทำ ความฝันที่อยากจะสานต่อ เมื่อกลายเป็นแม่บ้านนะคะ คือมันเป็นอะไรที่บางคนน่ะเริ่มที่จะมาเป็นแม่บ้าน มีความ toxic มีความเครียด มีความกังวลอะไรหลายๆอย่างมาก การที่ จากคนทำงานแล้วก็กลายมาเป็นแม่บ้านเต็มตัวอยู่แต่บ้านน่ะ มันเป็นอะไรที่แบบว่า แรกๆคือนี่ประสบกับตัวเองว่ารับไม่ค่อยได้นะคะ รับความเป็นตัวเองตอนนั้นไม่ค่อยได้ ทำใจยอมรับได้ยาก ต้องปรับตัวอยู่พักใหญ่เลยค่ะทุกคนค่ะ คราวนี้เวลาเรามาอยู่บ้าน อะไรก็แม่บ้าน อะไรก็แม่บ้านถูกไหม มาดูวิธีการแก้ไขว่าเราจะออกจากวนลูปนี้ยังไงนะคะ เราจะต้องสู้เพื่อตัวเองบ้างนะคะ เราจะต้องเป็นแม่บ้านที่มีรายได้นะคะทุกคนค่ะ เราจะต้อง 1นะคะ กันเวลาไว้ก่อนใคร เลือกเวลาที่จะทำงานเสริม หางานเสริมทำ ไม่ว่าจะเป็น ครีเอเตอร์ หรือ Affiliate หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เราต้องกำหนดเวลานะคะว่าเราจะทำกี่โมงถึงกี่โมง และก็ห้ามใครมารบกวนนะคะ ข้อที่2 ทำทีละอย่างนะคะ ไม่ทำหลายๆอย่างพร้อมกัน แต่เราสามารถแบ่งเวลาให้มันทำทีละอย่างเสร็จ สมมุติว่าตอนเช้าตื่นขึ้นมาเราหุงข้าวล้างจานทำกับข้าวอะไรเสร็จสรรพหมดแล้วนะคะ เรารีบอาบน้ำให้ไวกว่าปกติแล้วก็มานั่งทำคอนเทนต์ ทำคลิปวิดีโอเป็นต้นนะคะ อันนี้นะคะสำหรับงานออนไลน์นะคะ คุณก็จะได้มีเวลาไลฟ์สด มีเวลาทำคลิป มีเวลาตัดต่อคลิปอีกนิดหน่อยนะคะ ประมาณให้เวลาสัก1ชั่วโมงนะคะ ให้เวลาตัวเอง อาจจะออกกำลังกายไปด้วยนะคะ ระหว่างแบบอาจจะไม่มีไอเดียอะไรใหม่ๆก็ไปออกกำลังกายนะคะ ถ้าทำอะไรเสร็จทีละขั้นทีละตอน เราก็วางแผน ได้สบายๆ แต่อาจจะมีอะไรที่ผิดแปลกไปจาก แผนงานของเราก็เป็นไปได้ แต่ไม่เป็นไร ถ้าเราได้วางคอนเซปต์ไว้ มันก็จะ ทำให้สมองของเราเนี่ย รู้สึกสำเร็จแล้ว1สำเร็จ2สำเร็จ3เป็นต้นนะคะ เราจะแบ่งเวลาเพื่อที่จะ เอ้ย ยังไม่ทำกับข้าวเลย จากที่นั่งทำคอนเทนต์อยู่ต้องไปทำกับข้าวอีกแล้ว แต่ถ้าการเป็นครีเอเตอร์คือมันง่ายมากๆ คือสามารถที่จะทำกับข้าวไปด้วย แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอ สร้างคอนเทนต์ไปด้วย นี่คือความ สะดวกสบายในการเป็นครีเอเตอร์นะคะ นั่นแหละค่ะ จุดเล็กๆในการเป็น Affiliate หรือ Creator คือสิ่งนี้ ข้อที่3นะคะ เริ่มจากสิ่งเล็กๆ แต่ทำทุกวัน เช่นเริ่มวันละ 30 นาทีหาข้อมูล แล้วก็นำมาแบ่งปันส่งต่อทำเป็นคลิปสั้นทำเป็นคลิปยาวนะคะ ยังดีกว่าเราหาข้อมูลเยอะๆนะคะ เป็นเวลา 3 เดือนแล้วยังวางตั้งไว้นะคะ ไม่ได้เริ่มเลย เราต้องเริ่มต้นจากจุดเล็กๆนะคะ มันจะกลายเป็นผลลัพธ์ที่ใหญ่ขึ้นได้แน่นอนนะคะ ขยายจากจุดเล็กๆนี่แหละค่ะทุกคนค่ะ มาฟังข้อที่ 4 กันเลย ตัดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เช่น เปลี่ยนเวลาเล่นมือถือให้มาทำคอนเทนต์หรืองานเสริมหรือการ หารายได้เพิ่มเติมนะคะ หรือหาศึกษาหาความรู้นะคะ สิ่งที่ไม่จำเป็นบางครั้งก็คือ สิ่งที่ไม่ก่อเกิดให้การพัฒนาหรือไม่เป็นประโยชน์กับเรานะคะ ตัดทิ้งออกไปบ้างนะคะ ข้อที่ 5 บอกให้คนในบ้านรับรู้ บอกไปเลยว่าช่วงนี้เวลาทำงานห้ามเรียก แรกๆก็จะมีคนงงๆกับเรานะคะ เอ๊ะ มันทำอะไรนะ มันเป็นยังไงนะ ทำอะไรของเขานะ อะไรเงี้ย แต่ถ้าเราจริงจังคนรอบตัวจะเคารพเวลาของเราเอง พอทำ5ครบ 5 ข้อที่กล่าวมานะคะ ชีวิตของเราอาจจะเปลี่ยนไปตลอดกาล นั่นหมายความว่าเราอาจจะเปลี่ยนแนวคิดเปลี่ยนการดำเนินงานนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามี 30 วัน ถ้ามี 30 วันเราได้วันละ 1 คลิป เท่ากับคุณได้ทำคลิปหรือทำคอนเทนต์ 30 คอนเทนต์ต่อเดือนแล้วนะคะ แล้วถ้าวันหนึ่ง 3 คลิป 5 คลิป อันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะ เราจะมีการสอดแทรกทุกสิ่งทุกอย่างเข้าไปในคลิปด้วยได้แบบหลายวิธีมาก อย่างเช่นตอนนี้นะคะ นั่งอยู่ก็ อาจจะสอดแทรกการขายสมุด สมุดปก สมุดเป็นสมุด สันกระดูกงูนะคะ แบบนี้เขาเรียกว่ากระดูกสัน นี่นะคะ ก็คือ เล่มละ 20 บาท หนามาก แล้วก็มีถึง ประมาณ 70 กรัม 70 แผ่นกันเลยทีเดียวอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างย่อยๆนะคะ ก็อยากให้ทุกคนที่เป็นแม่บ้านนำไปปรับใช้รู้จักแบ่ง จัดสรรเวลาให้เวลากับตัวเองเยอะๆด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าทุ่มเท จนเรามีความอึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับใครหลายคนที่กำลังเข้ามาเป็นครีเอเตอร์หรือยัง สงสัยหรือยังปรับเปลี่ยนปรับตัวในการที่จะเข้ามาอยู่ในยุคออนไลน์ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคน และก็ยินดีกับทุกคนที่ ได้เริ่มงานเสริมใหม่ๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำอยู่ แล้วก็เห็นว่าในโลกออนไลน์มีงานเสริมเยอะแยะมากมายนะคะ ดังนั้นนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะเราไม่สามารถที่จะรู้ได้เลยนะคะว่าเขามีจุดประสงค์อะไรนะคะ ดังนั้นนะคะทำได้แค่แวะมาให้กำลังใจทักทาย แล้วก็ ส่งข่าวสารแบ่งปันสิ่งที่ดีให้กันและกันนะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ ฝากกดติดตามด้วยขอบคุณค่ะ